สวัสดีค่ะ วันนี้ pia nuch จะมาถ่ายองุ่นให้ดูนะคะ อันนี้เป็นองุ่นไม่มีเม็ดนะคะไร้เม็ดค่ะ seedless ค่ะ เพิ่งปลูกได้ปีเดียวนะคะ มีลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลูกกำลังเริ่มกำลังกำลังเริ่มมีลูกค่ะ น่าจะอีกประมาณสองเดือน น่าจะเก็บทานได้ค่ะ อีกสองเดือนนะคะ มาทานได้ด้วยกันเลยค่ะ มีหลายพวงเลยค่ะ นี่อายุปีเดียวเองนะคะ ปลูกไว้สองต้นค่ะ ปลูกไว้เพื่อให้มันเป็นร่มเงา มันก็กำลังเลื้อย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 ไปค่ะ นั่นค่ะ ลุงเปียทำเขาเรียกอะไรทำร้านให้มันเลื้อย แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะ แต่จะไม่ดกเท่าฝั่งโน้นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้พันธุ์ seedless เหมือนกัน โซทนาค่ะ อีกสองเดือนนะคะ เพื่อนๆมาทานได้เลย มาเด็ดองุ่นทานกันที่บ้าน pia nuch ค่ะ